สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะครับผมหาพระเข้ามาได้นิดนึงพี่ๆนะครับก็เลยอยากมาทำคลิปให้ได้รับชมเหมือนเดิม นะครับนะตามสไตล์เลยนะครับก็เป็นพระ ราคาไม่ได้สูงมากนะครับนะสำหรับในวันนี้ก็เป็นพระย่อยๆนะครับซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับนะมาชมกันที่รุ่นแรกนะครับวันนี้ผมได้ตะกรุดมาเพิ่มนะครับนะ เป็นตะกรุดป่าช้าแตกหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับอายุ99ปีออกวัดรางหมันปี64นะครับผมได้มา2แบบด้วยกันพี่ๆนะครับมีแบบงานถุงนะครับพร้อมรูปถ่ายหลวงปู่แบบนี้ นะครับแล้วก็มีเป็นงานกล่องนะครับที่ระลึกอายุ99ปีหลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดรางหมันนะครับนะเป็นป่าช้าแตกเหมือนกันมีงานกล่องกับงานถุง นะครับนะความแตกต่างนะครับพี่ๆนะอันดับแรกเลย งานกล่องไม่มีรูปถ่ายนะครับนะส่วนเป็นงานถุงเนี่ยจะมีรูปถ่าย นะครับรูปถ่ายเนี่ยปลุกเสกเหมือนกันพี่ๆนะครับนะรูปถ่ายเนี่ย เข้าพิธีปลุกเสกเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็อันที่สองเลยพี่ๆนะสังเกตได้ว่า งานถักนะครับนะงานกล่องเนี่ยจะถักสวยมากอันนี้ผมไม่อยากแกะนะพี่ๆนะ เห็นไหมครับเขาจะเรียงเป็นเส้นนี่สวยเลยนะครับนะ อันนี้เป็นงานถุงนะครับงานถุงก็ไม่ได้ละเอียดเท่านะครับพี่ๆนะนี่ประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่รุ่นเดียวกันนะครับนะถ้าเป็นงานกล่องเนี่ยถักสวยมากนะ นี่นะครับส่วนงานถุงก็ หย่อนลงมานิดนึงพี่ๆแต่ได้รูปถ่าย มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับนะ ผมเปิดราคาเท่ากันพี่ๆนะครับนะเอาดอกละเอาชุดละ600นะครับนะ ชุดละ600เท่ากันนะครับนะ คิดง่ายๆเลยพี่ๆนะครับถ้าเป็นงานถุงเนี่ยได้รูปถ่ายไปด้วย600นะครับส่วนงานกล่องถักสวยนะแต่ไม่มีรูปถ่ายเอา600บาทเท่ากันพี่ๆลองเลือกดูนะครับว่าชื่นชอบแบบไหนนะครับนะ ขอราคาเท่ากันพี่ๆนะครับนะถ้าเป็นรูปถ่ายเนี่ยพี่ๆสามารถนำไปเลี่ยมนะครับนะ เลี่ยมห้อยขึ้นคอได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผ่านการปลุกเสกมาเหมือนกันเลยนะครับนะเป็นพระแท้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับพระปิดตายันยุ่งปุ้มปุ้ยนะครับนะออกวัดหนองพงนกปี50นะครับเข้าพิธีมหาจักรพรรดิตราธิราช108คณาจารย์ปลุกเสกนะครับนะช่วงเวลานั้นพิธีปลุกเสกใหญ่มากๆพี่ๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงจัดสร้างทั้งหมด 2,000 องค์นะถือว่าสร้างน้อย นะครับผมเปิดราคาตามนี้เลยพี่ๆ300 บาทอันนี้เป็นชื่อเจ้าของท่านเก่านะพี่ๆนะเอาราคานี้เลยนะเอา300บาทส่งฟรีนะครับ300บาทส่งฟรีนะครับอันนี้ติดไว้นานเลยนะพี่ๆนะครับอันนี้เป็นเจ้าของท่านเดิมเขานะครับ เอาองค์ละ300มีองค์เดียวพี่ๆมีองค์เดียวนะครับนะนี่ให้ชมด้านในอันนี้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะพระปิดตายันยุงปุ้มปุ้ยวัดหนองพงนกปี50นะครับนะ พิธีใหญ่พิธีดีนะครับของวัดหนองพงนกเลยนะครับปี50 300 บาทพร้อมส่งนะครับแล้วพระสร้างน้อยนะครับพี่ๆนะแต่ราคาเนี่ยอยู่ในหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับเอา300 บาทเอาราคานี้เลยนะเอาราคาเดิมเลยนะครับจากเจ้าของท่านเดิมนะผมเปิดตามต้นทุนเลยพี่ๆ300 บาทส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็ต่อไปนะ รุ่นนี้ก่อนเลยพี่ๆนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอายุ101ปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้าเนี่ยเป็น ชุด เนื้ออัลปาก้าเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นชุดกรรมการนะครับพี่ๆนะครับจะตอกพิเศษนะแบบนี้นะสร้างทั้งหมด999เหรียญนะครับถือว่าสร้างน้อยนะเนื้ออัลปาก้านี่สวยมากพี่ๆนะครับนะผิวแบบช่ำๆนะเดิมๆนะครับพระแทบไม่มีคราบเลยนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันเถาะนะครับมียันส่วนคู่ทั้งสองข้างซ้ายและขวาด้านบนเขียนว่าปลอดภัยนะด้านหลังด้านหน้าเขียนว่าแคล้วคลาดนะครับวันนี้ผมได้มาสภาพแบบเดิมๆมีกล่องเดิม นะครับเอา800บาทพร้อมส่งนะครับนะ800บาทพร้อมจัดส่งนะครับสร้างน้อยพี่ๆ999เหรียญเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเนื้ออัลปาก้าเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญอยู่ยงคงกระพันนะครับนะ นี่อันนี้ก็เป็นชุดกรรมการเหมือนกันพี่ๆนะครับนะต่อพิเศษแล้วก็กรรมการอยู่ด้านล่าง นะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับนะเหมือน เท่ากันเลยกับเหรียญแคล้วคลาดพี่ๆนะครับนะ999เหรียญนะครับอันนี้ซีลเก่านิดนึงพี่ๆนะครับนะซีลเดิมๆจากวัดนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรเต็มองค์นะอยู่ในท่านั่งสมาธินะครับด้านล่างต่อเป็นกรรมการสวยงามนะครับมียันส่วนคู่สองข้างซ้ายและขวาอยู่ตรงด้านหน้าเหรียญ นะครับพลิกไปด้านหลังนะครับเขียนว่าคงกระพันตรงกลางเป็นยันอายุ101ปีวัดรางหมันปี67นะครับที่ดูเก่าๆเนี่ยพี่ๆเป็นที่ซีลนะครับนะนี่เห็นไหมซีลเก่านะครับซีลเดิมกล่องเดิมๆนะครับสภาพสวยเดิมเอาราคาเท่ากันกับเหรียญแคล้วคลาดนะครับนะ800 บาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมส่งไม่มีบวกเพิ่มพี่ๆนะครับนะ800 บาทพร้อมส่งนะเนื้อทองแดงตอนนี้ก็ไม่เจอเลยนะพี่ๆนะครับไม่เจอเลยนะครับเอา800 บาทพร้อมส่งนะวันนี้ได้อัลปาก้ามาแค่1องค์เท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เหรียญคอน้ำเต้ารุ่นแรกของวัดกำแพงแสนพี่ๆนะครับนะปี46นะวันนี้ผมได้มาแบบชุดกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับได้มา2เนื้อด้วยกันนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับแล้วก็เนื้อกระไหลทองนะครับนะนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่นะครับมีมา2องค์2เนื้อด้วยกันนะครับนะถือว่าเป็นพระดีปีลึกนะพี่ๆนะแต่ราคาก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับราคาไม่ได้สูงมากนะครับนะเป็นพระ ปีลึกๆนะครับสร้างก่อนเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกปี47นะพี่ๆนะเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกออกปี47นะเหรียญคอน้ำเต้าออก46นะครับออกก่อน1ปี นะครับแต่ราคาอยู่ในหลักร้อยพี่ๆนะครับมาชมที่เนื้อกระไหลทองก่อนนะครับนะเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับสวยเดิมๆหลวงปู่แผ้วปวโรเต็มองค์นะครับอยู่ในท่านั่งสมาธิหันข้างไปทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเจาะห่วงมีห่วงเดิมให้ นะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นยันแล้วก็เขียนว่าเหรียญโภคทรัพย์มั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับวัดกำแพงแสนปี46นะปัจจุบันนี้ก็อายุ20กว่าปีแล้วนะพี่ๆ นะครับ22ปีนะครับส่วนเนื้ออัลปาก้าก็สวยเหมือนกันพี่ๆนะครับสวยเหมือนกันนะครับ นี่ราคาย่อมเยานะผมเปิดราคาเลยนะครับพี่ๆ นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองเอา300บาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับได้กล่องเดิมไปเหมือนกันเลย นะครับเอา300บาทส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับส่วนเนื้ออัลปาก้านะครับเอา400บาท นะครับเป็นราคาส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับนะ กระไหลทองนะครับ300อัลปาก้า400นะครับนี่มี อย่างละ1องค์นะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ วันนี้ได้มา1องค์พี่ๆนะเป็นท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีนะครับสภาพกล่องเดิมๆนะพระสวยมากพี่ๆนะครับแล้วพระสวยมากซีลเดิมนะท่านใดอยากได้พระแบบซีลเดิมๆนะครับนะราคาไม่ได้สูงมากพี่ๆ นะครับนะผมเปิดราคาเลยนะเอา400นะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับเอา400บาทส่งฟรี นะครับพระแทบจะไม่มีคราบเลยนะที่พี่ๆเห็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่เป็นคราบนะพี่ๆนะเป็นรอยถุงนะรอยถุงนะถุงเก่า นะครับนะออกวัดถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะพี่ๆนะครับ600บาทนะครับนะตอนจองวัดนะพิธีไหว้ครูอายุ99ปีนะครับถ้าจำไม่ผิดออกช่วงปลายปี64นะครับ สวยเดิมนะครับเป็นเนื้อทองแดงแบบผิวสะอาดผิวกระจกเลยนะครับแล้วก็ได้กล่องเดิมนะวันนี้ผมได้มาแค่1องค์เท่านั้นพี่ๆนะครับ เอาไปในราคา400บาทพร้อมส่งนะอันนี้ผมได้มาไม่แพงพี่ๆนะครับขอเปิดราคาตามต้นทุนเลยนะได้มาไม่แพงก็เปิดไม่แพงพี่ๆนะครับเอา400บาทพร้อมส่งนะครับผมได้มาแค่1องค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับนะวัดกำแพงแสนปี54นะปลุกเสกในโบสถ์พี่ๆนะครับนะเข้าพิธีใหญ่เลยนะครับณช่วงเวลานั้นให้พี่ๆชมนะผิวฉ่ำมากนะองค์นี้นะครับนี่ นะครับเป็นเนื้อทองแดงแบบผิวแบบสุกๆส้มๆเลยนะครับนะ พี่ๆดูใบหน้าของท่านนะ สมจริงนะแล้วก็สวยงามมากๆนะครับอันนี้ก็รอยซีลเก่าพี่นะครับเป็นรอยถุงนะแต่พระด้านในสวยนะครับพระด้านในสวยในที่ดูหมองๆเนี่ยเป็นเพราะซีลพี่ นะครับนะนี่ องค์จริงสวยมากผมรับประกันเลยพี่ๆองค์นี้ นะครับนะขึ้นชื่อว่าเหรียญที่แกะบล็อกใบหน้าของท่านได้สมจริงที่สุดก็ต้องยกให้รุ่นนี้เลยพี่ๆนะครับนะเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์ชื่อรุ่นก็ดีนะครับเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะ แล้วก็แกะบล็อกนี่สวยมากนะครับเหมือนท่านมีชีวิตเลยนะครับรุ่นนี้ตั้งแต่ผมเช่ามานะ ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอเหรียญเก๊นะพี่ๆนะครับนะเช่าหาสบายใจได้เลยนะครับผมคิดว่ารุ่นนี้ทำเก๊ค่อนข้างยาก นะครับเพราะว่าใบหน้าของท่านเนี่ยสมจริงมากๆพี่ๆนะสำหรับเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับ ได้พร้อมกล่องเดิมนะครับเนื้อทองแดงผิวแบบ ฉ่ำๆสุกๆนะครับแบบนี้นะเหลืองๆส้มๆเลย นะครับเอา500บาทส่งให้ฟรีเหมือนกัน นะครับนะเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์หลวงปู่แผ้วเป่าวัลโลนะครับเอา500บาทนะครับนะมี1องค์นะครับนะเป็นราคาพร้อมส่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับรุ่นนี้เลยพี่ๆนี่ นะครับเหรียญกรมตำรวจได้มา1องค์นะครับเปิดราคาเลยนะครับขอแบบไวๆนะท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับอยากได้พระแท้ นะครับพระเหรียญหลวงปู่แผ้วปวโรไว้ บูชาสัก1รุ่นนะครับแต่อยากได้ราคาไม่สูงราคาไม่แพง นะครับแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับเหรียญกรมตำรวจนะครับณวัดรางหมันปี54นะครับเปิดราคา200บาทส่งให้ฟรีนะองค์นี้ผิวสวยเดิมพี่ๆนะครับขึ้นลุงขึ้นประหลอดบางๆนะครับตามธรรมชาตินะครับอันนี้ผิวเดิมพี่ๆนะครับนะผิวเดิมๆจากวัดนะครับนะ เปิดราคา200นะครับราคานี้เน้นใช้พุทธคุณนะครับนี่6สิงหาคม2554อายุก็10กว่าปีแล้วนะครับนะพี่ๆนะ นี่ตอกโค้ดนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่ๆผมก็ <laughs> ไม่รู้จักนะเหมือนเป็นกรมตำรวจนะครับนะประมาณนี้นะครับ สวยพี่ๆนะสวยเดิม200บาทส่งให้ฟรีนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับวันนี้ผมได้เบี้ยแก้มา1ลูกด้วยกันนะครับเบี้ยแก้รุ่น2นะครับนะวัดรังหมันปี53นะครับแก้คุณใส่แก้มนต์ดำปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายพี่ๆนะครับนะ นี่นะครับ ได้มา1องค์นะสวยเลยพี่ๆนะครับนะสวยเลยนะครับถักเชือกนะครับนะ ท่านใดเช่าไปแล้วห้อยกับพวงกุญแจบ้านพวงกุญแจรถได้เลยพี่ๆนะครับหรือว่าติดกระเป๋าไว้ก็ได้นะครับ ท่านใดที่เดินทางบ่อยๆนะก็ ไว้ในกระเป๋าเดินทางก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกเลยนะครับเปิดราคา700บาทพร้อมส่งนะครับเอา700บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ แล้วก็ต่อไป อันนี้ก่อนเลยแล้วกันพี่ๆนะครับนี่ นะเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับนะรุ่นนี้ก็หลายๆท่านตามหากันอยู่พี่ๆนะครับขอเป็นว่าใครไวใครได้แล้วกันนะครับเปิดราคาเลยนะเอา900บาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับเหรียญกรรมการหนึ่งหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกวัดรางหมันปี53นะครับเนื้อทองแดงสร้างน้อยมากๆนะครับนะ จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,400 เหรียญเท่านั้นนะครับถือว่าสร้างน้อยแล้วก็หายากขึ้นทุกวันพี่ๆนะครับนะอันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับนะเลี่ยมเป็นงานสแตนเลสนะครับเลี่ยมงานสแตนเลสทั่วๆไป นะครับแต่พระด้านในนี่สวยพี่ๆนะสภาพนี้คือผิวเดิมนะไม่มีแต่งไม่มีเช็ดไม่มีล้างพี่ๆนะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆเลย นะครับแล้วที่สำคัญนะจมูกโด่งนะครับพี่ๆนะจมูกถือว่าโด่งนะครับนะณปัจจุบันเนี่ยหาจมูกแบบนี้เริ่มยากขึ้นทุกวันพี่ๆนะครับนะ นี่ นะครับพบเจอน้อยนะครับนะ เดือนนึงผมเจอประมาณ1องค์2องค์เท่านั้นเองพี่ๆนะครับนะบางเดือนก็ไม่เจอเลยนะเดือนนี้น่าจะเป็นองค์แรกเลยพี่ๆทั้งเดือนนะครับนะสำหรับเหรียญกรรมการหนึ่ง นะครับได้มาแค่1องค์เท่านั้นนะครับขอใครไว้ใครได้นะครับพี่ๆนะท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับเอา900บาทนะครับเอา900บาทส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญโล่88นะครับท่านใดที่ไม่ทันในคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ผมได้มาเพิ่ม1องค์นะครับองค์นี้ได้จีวรสายสิญจน์ไปด้วยนะครับอันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยพี่ๆนะครับสวยเดิมนะครับนะโล่88หลวงปู่แผ้วปวโรนะต่อโค้ด88นะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันกับเหรียญโคงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็เหรียญกำแพงแก้วพี่ๆนะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันเลยนะอายุ88นี่ก็ออกวัดรางหมันปี53นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะ นี่มีห่วงเดิมให้นะครับเอา500บาทราคาเดิมนะครับซีลเก่านิดนึงผมไม่อยากแกะพี่ๆเนื่องจากว่าด้านหลังเนี่ยมีจีวรสายสิญจน์นะครับเอา500บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับวันนี้ได้มาเพิ่มแค่1องค์นะครับท่านใดไม่ทันในรอบที่แล้วก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับนะเอา500บาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับรุ่นนี้ก่อนแล้วกันพี่ๆนะครับเป็นพระปิดตานะครับนะพระปิดตาจัมโบ้นะครับหรือว่าพระปิดตาเจริญพร84นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ชมด้านในนะครับนะ นี่พระปิดตาเจริญพร84ตรงนี้ไม่ใช่ตำหนินะพี่ๆนะเหมือนเป็นแบบขึ้นไขนะตามธรรมชาติพี่ๆ นะครับนี่ขึ้นไขตามธรรมชาติ นะครับเป็นเนื้อเขียวนะครับออกวัดหนองพงนกปี49พี่ๆนะครับนะวัดหนองพงนกปี49ถือว่า ปีลึกเลยนะครับด้านหลังก็หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะ84เจริญพรนะครับก็คือพระปิดตาเจริญพรนะครับนะอายุ84ปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวัดหนองพงนกปี49นะครับเป็นเนื้อเขียวนะครับรุ่นนี้สร้างทั้งหมด3สีด้วยกันมีสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ออกสีแบบครีมๆนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับอย่างละสีจัดสร้างแค่ 5,000 องค์นะครับนะถือว่าสร้างน้อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยพบเจอนะพี่ๆนะณปัจจุบันนะครับนะวันนี้ผมได้มา1องค์นะครับเอาไปในราคา400บาทพร้อมส่งนะครับมีแค่1องค์เท่านั้นนะครับนะนี่ขึ้นไข่สวยๆเลยนะครับตามธรรมชาตินะ เอา400บาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับมีแค่1องค์เท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ต่อไป นะครับเอาวันนี้ก่อนเลยพี่ๆนะครับนะ เหรียญสะดุ้งกลับนะครับนะวัดรางหมันปี54นะครับนะรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระหลักนะพี่ๆ นะครับเป็นพระหลักนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่า แทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับนะพบเจอได้น้อยมากๆนะครับวันนี้ผมมี2เนื้อด้วยกันนะครับนะมีเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็เนื้อเงินนะครับนะเนื้อทองแดงจัดสร้างทั้งหมดนะครับนะ 4,999 เหรียญนะครับนะถือว่าสร้างน้อยมากๆพี่ๆนะครับนะ นี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็มีเป็นเนื้อเงินนะครับนี่ผมไม่ชมนะเนื้อเงินสวยมากพี่ๆผิวกระจกเลย นะครับ เนื้อเงินจัดสร้างทั้งหมดนะครับนะ 1,999 เหรียญเท่านั้นนะครับถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นพระหลักรุ่นยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับนะเนื่องจากว่าชื่อรุ่นก็ดีเป็นมงคลนะพี่ๆนะเหรียญสะดุ้งกลับ นะครับกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับจากดวงซวยให้กลายเป็นเฮงนะครับท่านใดอยากได้พระแบบ หายากๆนะพี่ๆนะครับแนะนำเลยนะครับนะผมเปิดราคานะเนื้อทองแดง เอา800บาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมส่งนะครับไม่มีกล่องนะพี่ๆแจ้งก่อนนะครับพระไม่มีกล่องนะครับนะอย่าว่าแต่กล่องเลยพี่ๆนะครับแค่ตัวพระนี่ก็หายากมากนะครับ นะท่านใดอยากได้พระแบบหายากๆนะครับนะแนะนำนะครับเหรียญสะดุ้งกลับ นะครับสะดุ้งกลับเนี่ยน่าจะหายไปจากมือผมก็น่าจะมี2เดือน3เดือนนะพี่ๆ นะครับกว่าจะเจอสักครั้งหนึ่งนะ คิดเป็นตัวเลขนะพี่ๆปีหนึ่งอ่ะผมเจอไม่เกินผมน่าจะเจอไม่เกิน6เหรียญนะครับนะใน1ปีนะสำหรับเหรียญสะดุ้งกลับนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะทุกเนื้อพี่ๆนะครับทุกเนื้อนะ พบเจอน้อยมากนะครับเอาไปในราคา800บาทพร้อมส่งนะครับสวยเดิมๆนะครับนะ นี่เหรียญกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับจากดวงสวยให้กลายเป็นเฮงนะครับต้องรุ่นนี้เลยพี่ๆนะครับเหรียญสะดุ้งกลับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลวัดรางหมันปี54นะครับ แล้วก็มาชมนี่เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับผมเช่ามาสภาพนี้เลยพี่ๆนะครับเลี่ยมผ่านใช้มานิดหน่อยนะครับนะแต่โดยรวมยังถือว่า ไม่ได้เก่ามากนะครับเลี่ยมงานเลเซอร์พี่ๆนะครับเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีเลยนะครับงานเลี่ยมถือว่าคุณภาพเลย นะครับนะให้ชมพระด้านในนะผิวฉ่ำมากนะครับนะผิวกระจกเลยพี่ๆนะครับ ไม่เช็ดไม่ล้างนะครับสภาพเดิมๆนะครับถ้ามีเช็ดมีล้างพี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับผมดูออกนะพี่ๆนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับนี่นะ ปัจจุบันนะพี่ๆลองเช็คราคาดูนะราคาไม่ต่ำกว่า 3,000 พี่ๆนะครับนะแต่องค์นี้ผมถือว่าผมได้มา ราคาไม่สูงมากนะครับผมเปิดราคาไม่ข้าม 3,000 พี่ๆนะครับขอราคา 2,900 บาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะ เอา 2,900 พร้อมส่งนะครับนะได้มา1องค์นะครับนะพระ หายากๆนะครับนะชื่อรุ่นดีเป็นมงคลนะครับนี่จมูกโด่งสวยนะครับนะ ประมาณนี้พี่ๆนะครับเป็นพระหลักแล้วก็มีลงหนังสือชัดเจนนะครับพี่ๆนะลงหนังสือเล่มใหญ่เลยนะเล่มสีดำนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ เอา 2,900 นะครับส่วนเนื้อทองแดงเอา800นะครับนี่ให้พี่ๆลองชม นะครับนะพระหายากนะครับแต่ ราคาถือว่ายังจับต้องได้พี่ๆนะครับนะราคาถือว่ายังจับต้องได้นะครับทองแดง800นะครับเนื้อเงิน 2,900 นะครับ แล้วก็ต่อไป นะครับนะรุ่นนี้ก็ ไม่แพงพี่ๆนะผมได้มาไม่แพงนะครับนะ เหรียญสร้างศาลาการประเรียนนะครับนะออกวัดรางหมันปี54นะครับนี่วัดรางหมันปี54นะพี่ๆนะครับเปิดราคาเลยนะครับเอาไปในราคา350 บาทนะครับนะพร้อมส่งไม่มีกล่องพี่ๆนะครับนะจมูกเฉียวนิดนึง นะครับจมูกเฉียวนิดนึงนะผมให้ 99% นะครับแต่ไม่ได้ยุบลงไปนะพี่ๆนะเหมือนแตะซีลนิดนึง นะครับถือว่าสวยพี่ๆนะไม่ได้ขี้เหร่อะไรประมาณนี้นะ350ไม่เอาดีกว่าพี่ๆอ่ะ ตัด50 บาทออกไปนะครับเอา300ถ้วนนะครับเอา300ถ้วนพร้อมส่งนะถือว่าแบ่งปันกันไปพี่ๆผมส่งให้ฟรี นะครับส่งให้ฟรีนะแต่จมูกเฉียวนิดนึงนะครับนะให้ 99% นะครับด้านหลังตรงกลางเป็นยันนะครับแล้วก็ด้านบนเขียนว่าที่ระลึกงานสร้างศาลาการประเรียนนะครับวัดรางหมันนะครับจังหวัดนครปฐมนะ ปี54พี่ๆนะครับนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าซีลเดิมหรือเปล่านะน่าจะเป็นซีลเดิมด้วยพี่ๆเพราะว่า คิดว่าน่าจะเป็นซีลเดิมนะพี่ๆนะผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นซีลเดิมเพราะว่าอะไรพี่ๆด้านในเนี่ย รอยนิ้วมือไม่มีเลยนะครับ ด้านในรอยนิ้วมือไม่มีเลยน่าจะเป็นซีลเดิมนอนอยู่ในซีลเดิมพี่ๆนะครับพระไม่น่าจะเดินพระไม่น่าจะเคยเจออากาศหรือว่าใช้มือสัมผัสพี่ๆประมาณนี้นะครับปี54 นี่ก็หลายปีแล้วนะพี่ๆนะครับ10 กว่าปีนะครับ นี่300 บาทพร้อมส่งนะครับถือว่าได้สภาพเดิมๆไปราคาย่อมเยาพี่ๆนะครับองค์นี้นะครับ300 บาทส่งให้ฟรีนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญคงกระพัน100 ปีเนื้อทองแดงนะครับท่านใดรออยู่นะพี่ๆนะปัจจุบันก็ น่าแปลกใจมากพี่ๆนะหายากมากนะครับหาค่อนข้างยากเลยเนื้อทองแดงนะครับนะผมเข้าใจนะครับว่า หลายๆท่านเนี่ยชอบมากนะครับนะเหรียญคงกระพันชาตรีนะครับแต่ราคาเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับนะเลยหลายๆท่านก็เลยมานิยมนะครับนะเช่าเป็นรุ่นนี้แทนนะครับเพราะว่าใช้พุทธคุณได้เหมือนกันนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรท่านเมตตาปลุกเสกให้เหมือนกันเลย นะครับนะแต่ราคาก็ต่างกันเยอะนะครับนะส่วนเหรียญคงกระพัน100 ปีนะครับผมขอราคาจองวัดพี่ๆนะครับขอราคา600 บาทส่งให้ฟรีนะครับนะขอ600 บาทส่งให้ฟรีนะครับนะเป็นราคาจองวัดไปเลยนะครับด้านหลังเขียนว่าพระราชมงคลวชิรคมนะครับตรงกลางเป็นยันเถาะแบบกลับหัว นะครับนะวัดรางหมันนะครับนะสวยเดิมนะครับซีลเดิมแล้วก็มีกล่องเดิมนะพี่ๆนะ นะครับ นี่มีกล่องเดิมนะครับเอา600 บาทนะครับนะส่งให้ฟรีนะครับได้มาแค่1องค์เท่านั้นนะครับนะ มีแค่1องค์นะตอนนี้ที่ผมไม่เหลือเลยพี่ๆนะเหรียญคงกระพันไม่ว่าจะเป็น เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อฝาบาทนะครับนะไม่เหลือเลยพี่ๆตอนนี้ นะครับมีเนื้อเงินพี่ๆนะผมมีเนื้อเงินส่งเลี่ยมอยู่นะแต่ยังไม่ได้นะครับ มีเนื้อเงินส่งเลี่ยมอยู่ยังไม่ได้นะที่เหลือก็หมดเลยพี่ๆนะครับวันนี้ได้ทองแดงมา1องค์เท่านั้นนะครับเอา600 บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญเจ้าสัวนะท่านใดที่รออยู่พี่ๆนะได้มาแล้วนะครับนะเป็นเนื้อทองแดง นะครับเหรียญเจ้าสัวอายุครบ8รอบหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันปี62นะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับนี่สภาพสวยเดิมๆผิวเดิมๆนะครับไม่เช็ดไม่ล้างพี่ๆนะครับนะผิวเดิมๆสวยฉ่ำๆเลย นะครับเปิดราคา500 บาทพร้อมส่งนะครับพี่ๆนะครับเอา500 บาทพร้อมส่งนะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับนะผิวแบบกระจกเลยพี่ๆนะครับ นะไม่มีวัดตาวัดใจพี่ๆนะครับนะสวยบอกสวยไม่สวยแจ้งตรงๆนะครับนะไม่มีแบบวัดตาวัดใจนะครับนะ เอาไปในราคา500 บาทพร้อมส่งนะท่านใดที่อยากได้อยู่นะครับนะเนื้อทองแดงวันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับนะ500 บาทส่งให้ฟรีนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับองค์นี้ผมหย่อนให้พี่ๆนะเนื่องจากว่า องค์นี้มีคราบนะบริเวณจมูกของท่านนะผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยเห็นหรือเปล่านะครับแต่ผมแจ้งตรงๆนะครับตามสไตล์ผมนะ พี่ๆที่เช่ากับผมก็ ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะสวยบอกสวยไม่สวยก็ว่านไปตามเนื้อผ้าพี่ๆองค์นี้ผมหย่อนให้ นะครับพระมีคราบบริเวณ จมูกของท่านนะครับพี่ๆนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเปื้อนคราบเลยนี่ประมาณนี้เห็นไหม นะครับอันนี้ผมแจ้งตรงๆนะครับนะองค์นี้นะเอาไว้ใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับหรือว่าเอาไว้ศึกษาพระแท้ก็ได้นะครับพี่ๆนะเพราะว่า เหรียญเจ้าสัวเนี่ย นะครับนะมีเก๊นะผมเจอค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ นะมีเหรียญเก๊เช่าหาต้องระวังนะครับองค์นี้หย่อนให้พี่ๆเอาไปในราคา350 บาท นะครับ350 บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะราคานี้นะครับนะเน้นใช้พุทธคุณนะครับหรือว่า พี่ๆเอาไปศึกษาก็ได้นะครับราคานี้นะลองเอาไปส่องดูนะครับนะพระองค์จริงนะครับนะเหรียญเก๊นะครับนะเส้นลายเส้นเนี่ยพี่ๆนะพื้นหลังเนี่ยที่เป็นรอยขนแมวนะเหรียญเก๊ก็มีนะพี่ๆนะแต่เหรียญเก๊เนี่ยของเขาจะหนานะครับจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับนะ ราคานี้พี่ๆเช่าไปศึกษาได้เลยนะครับแล้วก็ใช้พุทธคุณได้ด้วยพี่ๆนะครับนี่พระมีคราบนะค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้แจ้งตรงๆนะครับนะส่วนองค์แรกนี่สวยเลยนะครับองค์แรกนี่สวยกริบเลยพี่ๆนะครับเอา500นะครับท่านใดอยากได้สวยๆก็เอาไป500นะครับท่านใดที่อยากได้ราคาหย่อนลงมาหน่อย นะครับเพราะว่าพระเนี่ยเปื้อนคราบนะครับแต่ใช้พุทธคุณได้เหมือนกันเป็นพระแท้เหมือนกัน นะครับเอา350 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ